ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y ครับผม กับผม SatapolCEO ในช่วง Expert Online ครับ วันนี้ผมอยากจะมาเจาะลึกแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของ YouTube นะครับ หลายคนคงได้รับรู้เรื่องของการทำ YouTube การรับรายได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาหน้าหลังบ้านครับ วันนี้หากท่านลงทะเบียนมีช่องของ YouTube แล้วไปด้วยกันเลยนะครับ เราไปที่สตูดิโอผู้สร้างกันครับ
สวัสดีครับ ในตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหน้าหลังบ้านของคนที่สมัคร YouTube Partner Program นะครับ ปกติเมื่อทุกท่านเข้ามาที่หน้า YouTube ของท่านนะครับ โดยการพิมพ์ youtube.com แล้วนะครับ ระบบจะให้ใส่ username password นะครับ เราก็จะไปคลิกที่มุมขวามือนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มนะครับที่สัญลักษณ์โลโก้นะครับ ระบบก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ เราก็จะไปที่หัวข้อ Studio ผู้สร้างกันนะครับ Studio ผู้สร้างเนี่ยคือหน้าหลังบ้านนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของนะครับ เพื่อใช้ในการ วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูว่าหน้าหลังบ้านของ YouTube ของเรานั้นเป็นอะไรอย่างไรนะครับ ในส่วน เมนูแรกนะครับที่ผมจะพาทุกท่านไปแนะนำให้รู้จักก็คือเรื่องของเมนู Dashboard นั่นเอง หน้า Dashboard เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหน้า Overview ครับคอยบอกว่าชื่อช่องเราชื่ออะไรนะครับ ท่าน confirm หรือว่าเป็น partner YouTube สมบูรณ์หรือยังนะครับ มีจำนวนการดูเท่าไหร่ มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นเอง YouTube ก็จะ feed นะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่สำคัญมาให้ท่านนะครับ ท่านสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีข้อมูลสถิติการเข้าชม การเปลี่ยนแปลงของสมาชิก และเป็นการรีวิวว่าคลิปวิดีโอล่าสุดที่เราอัปโหลดมามีอะไรบ้างนะครับ นอกจากนั้นระบบก็ยังจะบอกว่ามีความคิดเห็นใต้วิดีโอของท่านไหมมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือฟังก์ชันที่สำคัญของตัวเมนู Dashboard นะครับ เมนูถัดไปที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักก็คือเครื่องมือจัดการวิดีโอครับ เครื่องมือจัดการวิดีโอนั้นเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าวิดีโอที่เราอัปโหลดไปไว้ในช่องนั้นนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างสร้างรายได้ไหมนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เมนูส่วนแรกก็คือเมนูเรื่องของการทำงานนะครับ เมนูเรื่องของการทำงานนั้นนะครับ เราสามารถนะครับ ติ๊กที่วิดีโอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเลือกเลยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนว่าจากวิดีโอสาธารณะให้กลายเป็นส่วนบุคคลได้นะครับแล้วก็อนุญาตได้หรือใช้วิธีในการลบวิดีโอนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือเมนูแรกนะครับส่วนเมนูแก้ไขตรงนี้นะครับเมนูแก้ไขตรงนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าการตั้งค่าประสิทธิภาพต่างๆนะครับเช่นการตั้งค่าเสียงการคำอธิบายเพิ่มคำบรรยายนะครับรวมทั้งการโปรโมทสามารถนำคลิปวิดีโอที่ท่านโฆษณานะครับที่ท่านอัปโหลดไปเนี่ยไปซื้อโฆษณาได้เลยจากฟังก์ชันหน้านี้นะครับส่วนสัญลักษณ์ด้านหลังนี้นะครับเสียบแถบสีฟ้านะครับก็จะเป็นตัวที่บอกว่าวิดีโอของเราอยู่ในสถานะใดนะครับในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นสถานะสาธารณะนั่นเองนะครับถัดมานะครับในสีเทาก็คือจะเป็นตัวบอกว่าวิดีโอตัวนี้อัปโหลดเผยแพร่วันที่เท่าไหร่นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นเครื่องหมายดอลลาร์ในกรอบสีเขียวนั้นก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่าวิดีโอของท่านสร้างรายได้ได้หรือยังนะครับนอกจากนั้นเองนะครับในเครื่องมือจัดการวิดีโอนะครับคุณผู้ชมยังมีฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าฟังก์ชันถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับฟังก์ชันถ่ายทอดสดนี้นะครับมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการสร้างรายการพิเศษแล้วถ่ายทอดสดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับไม่ต้องใช้ระบบอะไรให้เยอะแยะเลยนะครับท่านสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำท่านก็คือเรื่องของตัว Community นะครับ Community ในที่นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ บอกสถานะนะครับว่ามีใครมาติดตามเราบ้างช่องของเราบ้างนะครับมีใครคอมเมนต์ของเราบ้างนะครับมีสมาชิกที่มาติดตามนั้นเขามีช่องอะไรเท่าไหร่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูในการที่จะสื่อสารสร้างสังคมที่ดีให้กับสมาชิกช่องหลังบ้านนั่นเองนะครับส่วนอีกเมนูหนึ่งครับก็คือเมนูที่ขึ้นชื่อว่าช่องนะครับไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ในคำว่าช่องนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกคุณลักษณะของช่องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะของช่องนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีหรือไม่เรื่องของลิขสิทธิ์มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ซึ่ง YouTube จะซีเรียสมากนะครับสำหรับการอัปโหลดเพลงละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตรวจสอบดีๆอยากรู้ว่าเราติดลิขสิทธิ์มีปัญหาอะไรนะครับเราสามารถมาดูได้ตรงนี้นั่นเองครับ หัวข้อถัดไปนะครับในเมนูช่องยังมีหัวข้อที่สำคัญเราเรียกว่าการสร้างรายได้นะครับหัวข้อการสร้างรายได้นั้นนะครับใช้สำหรับการเชื่อมโยงบัญชีผมอธิบายทำความเข้าใจเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า YouTube นั้นนะครับเป็นช่องทางในการสร้างเงินเท่านั้นแต่ท่านไม่สามารถรับเงินจากบัญชี YouTube ได้โดยตรงท่านจะต้องไปรับเงินจากบัญชี AdSense ครับในคราวถัดไปผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสมัคร AdSense แล้วกันนะครับ เมื่อท่านสมัคร AdSense เรียบร้อยแล้วในหมวดของเมนูตรงนี้นะครับ ท่านจะต้องนำบัญชี AdSense มาเชื่อมกับ YouTube ของท่านนะครับ เพื่อเมื่อ YouTube ผลิตรายได้ได้รับส่วนแบ่งจากโฆษณาแล้ว เงินที่ได้นะครับเขาจะโอนเข้าบัญชี AdSense ของท่านทุกๆวันที่ 15 ครับผม เมนูถัดไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการตั้งค่าอัปโหลดนะครับ การตั้งค่าอัปโหลดนี้ก็คือเปรียบเสมือนการ reset นะครับ การเซตไว้ว่าทุกครั้งที่เรามีการอัปโหลดขึ้นไป ควรจะมีข้อมูลสำคัญของวิดีโอขึ้นให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมานะครับเครื่องมืออันนึงที่ผมอยากจะแนะนำให้ผู้ชมทำความรู้จักอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ทำรายได้ ด้วยระบบ YouTube อยากรู้ใช่ไหมครับว่า YouTube สามารถสร้างเงินให้กับท่านได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องมาที่เมนูนี้เลยครับ เมนู Analytics นั่นเองนะครับ Analytics ก็จะเป็นตัวบอกภาพรวมนะครับว่าช่องของเรานั้นนะครับมีรายได้เท่าไหร่มีคลิปวิดีโอตัวไหนบ้างนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ ก่อนอื่นการใช้เมนูนี้นะครับ เราก็จะมาที่การเซตวันที่เราต้องการจะค้นหาก่อนนะครับ ในที่นี้ผมก็จะยกตัวอย่างเดือนนี้นะครับ ระบบก็จะปรับเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าปัจจุบันนะครับ ก็คือเดือนนี้ในวันที่ผมทำตัวนี้นะครับ ก็คือวันที่ 16 นั่นเองนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะครับ ระบบบอกแล้วว่ามีจำนวนการดูเท่านี้นะครับ มีรายได้เท่านี้นะครับ แล้ววิดีโออะไรบ้างนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของ หน้าหลังบ้านของ YouTube นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะไปแนะนำรายละเอียดนะครับ การใช้เมนูต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ คราวหน้าผมจะมาแนะนำเรื่องของเมนู Analytics แบบขยายความให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ แล้วพบกัน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับผู้ชมและครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับ นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับในหน้าหลังบ้านของ YouTube นะครับสำหรับนักครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับในรายละเอียดหน้าหลังบ้านนี้เป็นสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องเข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับ เพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลสำหรับวิเคราะห์และวางแผนในการผลิตวิดีโอ ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วท่านใดสนใจนะครับ อยากรู้มากกว่านี้ อยากรู้ว่าสร้างรายได้ได้แค่ไหนนะครับ เราเปิดหลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner นะครับ ท่านสามารถติดตามรับชมเราได้ และอย่าลืมนะครับ รีบเข้ามาเพราะเรารับจำนวนจำกัด เราลองไปติดตามฟังเสียงของคนที่มาอบรมแล้วครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้มาเรียนการโฆษณาหรือว่าลง ข้อมูลสินค้าในผ่าน YouTube นะครับ ได้รับความรู้อย่างมากเลยนะครับ จากเดิมเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไอทีเรื่องพวกนี้ มากนักนะตอนนี้ก็เข้าใจใน concept มากขึ้น ผมมองตัวว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องไอทีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆแทบจะมีความรู้เท่ากับศูนย์เลยนะฮะหลังจากมาเรียนคอร์สหลักสูตรเพียงแค่วันเดียวทำให้เราโพสต์หรือว่าสามารถ control อะไรเกี่ยวกับ YouTube ได้ผมโอเคครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ คนที่ไม่เคยรู้เรื่องพวก ไอทีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกังวลครับ มาเรียนหลักสูตรนี้ ท่านจะสนุกกับมันฮะแล้วก็สร้างรายได้ กับมันได้เลยครับ ไม่ยากอย่างที่ท่านคิดครับ
ก็วันนี้ที่มาเรียนนะคะ ก็ได้รับความรู้แปลกใหม่มากเลย ไม่น่าเชื่อว่า YouTube นะคะ ที่ปกติเราดูเพื่อความบันเทิงเนี่ย สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ แล้วก็สามารถเป็นตัวโปรโมทนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยรับรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งดู แม้แต่เราดูเราอัพคลิป สิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ แต่ก็จะมีใครบางกลุ่มเนี่ยที่ชอบเรานะคะ แล้วก็มาดูทำให้เกิดรายได้กับเราด้วยนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะคะ แล้วมาดูเคล็ดลับอันนี้กันค่ะ
วันนี้สุดยอดสุดยอดอาจารย์สัตพลสุดยอดทีมงานมากเลยไล่ความรู้กลับไปนี่ผมมองเป็นหลักแสนเนี่ยล้านขึ้นมาแล้วนะครับขอเชิญชวนนะครับครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสนะเชิญชวนมาหาอาจารย์สัตพลเลยนะครับคุณจะให้เห็นโอกาสเงินล้านอยู่ข้างหน้าเราด้วยแค่มือคลิกนะครับผมนะสุดท้ายก็เชิญชวนได้นะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อวอลเลย์บอลนะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับส่งออกเสื้อผ้ากีฬา ก็วันนี้ก็คือเพิ่งเปิดบริษัทก็เลยอยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ช่องทางทางการตลาด YouTube ที่ตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็น่าสนใจ ในส่วนของอาจารย์วันนี้อาจารย์สรพลก็สอนได้ดี ก็เนื้อหานี้ข้อเยอะ ทุกคนที่สนใจอยากมีธุรกิจส่วนตัวที่ ได้ช่องทางทางการตลาดที่เสียเงินน้อยก็ ฝากน้องๆละกันว่าให้มาลองเรียนดูแล้วจะรู้ว่าดียังไงนะคะ
สวัสดีครับ ผมสุวรรณทัศมากรครับอาจารย์หลุยครับวันนี้ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำรายได้ของ YouTube นะครับ ทั้งอาจารย์สัตพลแล้วก็ทีมงานน่ารักทุกคนนะครับ ให้ความรู้ที่สามารถไปปฏิบัติได้จริงนะครับ ผมว่าใครที่ยังไม่ได้มานะ รีบมานะครับ ไม่งั้นคุณจะพลาดโอกาสที่จะกลายเป็นเศรษฐีในอนาคตนะครับ รีบมาเลยครับ
ปกติก็สอน eBay อยู่ แล้ววันนี้เนี่ยได้มาเรียนนะครับ กับอาจารย์สัตพลหรือพี่แบงค์ที่รักของผมนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้รับวันนี้ใหญ่โตเกินกว่าที่ผมเคยจินตนาการไว้ในอดีตว่าอาจจะเป็นแค่ธรรมดาแต่โอ้โห ปรากฏว่ายิ่งใหญ่มากๆ
วันนี้ท่านเองสามารถที่จะมาอบรมเรียนรู้หลักสูตรกับเราได้ง่ายๆนะครับ และท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามเราได้ทางช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ Facebook Twitter IG และ YouTube Channel วันนี้ผมสัตพล CEO ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ